สวัสดีค่ะ มุมนี้ความสวยงามต้องยกให้บอนกระดาษด่างขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟอร์มกำลังมาแล้วก็สวยเด่นเป็นสง่า สมกับราคาของเขาจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โตเร็วด้วยนะคะ ความด่างของแต่ละใบเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ด่างสวยไปคนละแบบค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปชมคลิปแบบเต็มๆนะคะ ชมแบบจุใจเลยค่ะไปชมคลิปกันเลยนะคะ เพื่อนๆสวยมากๆเลย ใบนี้สวยมาก บอนกระดาษด่างขาวเนี่ย ใบนี้สวยจริงค่ะ ว้าวเลยนะคะเพื่อนๆ คือความด่างของแต่ละใบนี่จะแตกต่างกันทุกใบเลยนะคะ
เพื่อนๆค่ะบอนกระดาษด่างขาวต้นนี้นะคะ โตเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าได้เข้ามาแล้วก็ เปลี่ยนดินลงกระถางเนี่ยเกือบจะครบสองเดือนแล้วนะคะ ฟอร์มเขาเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วขนาดกระถางก็ แม่ดอลล่าสังเกตว่าน่าจะเริ่มไม่เหมาะกับเขาแล้วนะคะ อีกสัก เดือนหนึ่งนะคะ ควรที่จะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ เพราะว่า สังเกตรากของเขาเนี่ยออกมาชนกับขอบกระถางเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยนี่ค่ะ คือชนเลยค่ะนะคะ ถ้าเขาลงดินเนี่ยเขาน่าจะโตกว่านี้นะคะ บอนกระดาษด่างขาวเนี่ยนอกจากความด่างของเขาแล้ว ของใบนะคะ ก็จะมีความด่างของก้านใบนะคะ นี่ค่ะเพื่อน ก้านใบด่างลายเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะเขาก็ด่างนะคะ ก้านใบของเขาด่างค่ะ ฝั่งหนึ่งเขียวฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวแล้วก็มีลายประสีชมพูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ หลังใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ความด่างของแต่ละใบแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือจะไม่เหมือนกันสักใบเลยนะคะ ตั้งแต่แม่ดอลล่าเลี้ยงบอนกระดาษด่างขาวมาเนี่ยปัญหาที่เห็นก็คือใบของเขาช้ำนะคะเพื่อนๆ ช้ำง่าย แต่ว่า ก็ก็ไม่เร็วนะคะเพื่อนๆ พอเขาคลี่ใบแล้วประมาณ สองสาม อาทิตย์นั่นแหละค่ะ เขาถึงจะช้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนี่ย มีรอยช้ำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ ต้องตัดทิ้งค่ะนะคะ ต้องตัดทิ้ง เพื่อ เอ่อไม่ให้รอยช้ำของเขาเนี่ย เกิดเชื้อราแล้วก็ลามมาใส่ใบอื่นนะคะ นี่ตามตามความคิดของแม่ดอลล่านะคะ แม่ดอลล่าก็จะใช้วิธีการ ตัดทิ้งหรือไม่แม่ดอลล่าก็ใช้วิธีการลอกกาบนะคะ ก็คือผลักผลักกาบของเขาออกแล้วก็ฉีกนะคะ บริเวณนี้ออกนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำแบบนั้นค่ะ ส่วนใบที่ยังไม่ช้ำน้ำ สวยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่แม่ดอลล่าเปลี่ยนกระถางปรุงดินนี่ก็ใช้ดิน หมักใบไม้สามส่วนนะคะ ผสมปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาต้นบอนกระดาษด่างขาวนี่ลงไปปลูก สิ่งแวดล้อมก็จัดให้ได้แดดบ้างเป็นบางช่วงนะคะ อาศัยร่มเงาของต้นไม้ค่ะ แต่เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้เขา เข้าใกล้กับ ต้นไม้ใหญ่มากเกินไป เวลากิ่งของต้นไม้ใหญ่หล่นร่วงลงมาเนี่ยจะทับใบของเขาหรือทำให้ใบของเขาฉีกขาดไม่สวยได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หน้าฝนเนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกไม้ตระกูลบอนนะคะเพื่อนๆ เขาจะโตเร็วโตได้ดีใบสวยใบเด้งใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ดูเจ้าบอนเลมอนบอนกระดาษด่างขาวถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆคือแต่ละต้นเนี่ยมีความสวยงามที่ ที่ข่มกันไม่ลงจริงๆมีความโดดเด่นไปแต่ละอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ต้นนี้แม่ดอลล่าก็จะตั้งแม่นะคะเพื่อนๆการดูแลของแม่ดอลล่าก็คือการให้น้ำนะคะเพราะว่า ไม้ตระกูลบอนนี่เขาชอบน้ำนะคะชอบน้ำก็จะให้น้ำเช้าเย็นแต่ถ้าวันไหนที่สังเกตว่าตอนเย็นเนี่ย ดิน ในกระถางยังชื้นอยู่แม่ดอลล่าก็จะไปไม่ให้น้ำนะคะแล้วก็ไม่หาอะไรมารองก้นกระถางด้วยค่ะเพื่อนๆยกเว้นบอนเลมอนนะคะบอนเลมอนแม่ดอลล่าหาถาดรองก้นกระถางไว้เพื่อที่จะเร่งให้เขา แตก แตกอะไรนะแตกไหลแตกหน่อได้เร็วนะคะตอนนี้แม่ดอลล่าแยกหน่อของบอนเลมอนนี่ออกมาได้สองหน่อแล้วนะคะเพื่อนๆต้นนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะได้หน่อที่แยกออกมาแล้ว สองหน่อนะคะ นี่ค่ะสองหน่อ ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกสองหน่อตอนนี้ก็จะมาลุ้นหน่อของบอนกระดาษด่างขาวนะคะว่าเขาจะมาช่วงอายุต้นเขาเท่าไหร่นะคะ แล้ว หน่อของเขาจะออกแบบไหนมีลักษณะยังไงก็มาลุ้นกันเพราะว่าเป็นการเลี้ยงบอนกระดาษด่างขาวครั้งแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ ช่วงนี้ ตลาดต้นไม้ ก็ซบเซานะคะด้วยภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะคะแทบไม่มีคนเดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันก่อนพี่ที่ทำงานเอาต้นไม้ไปขายนะคะบอกว่าตลาดต้นไม้ซบเซามากๆเลยก็เป็นช่วงนาทีทองของคนรักต้นไม้นะคะที่จะ ไปซื้อต้นไม้สวยๆมาปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้ลุยเลยค่ะ <laughs> ถ้ามีสตังค์นะคะ ลุยเลยค่ะ ชอบต้นไหนเนี่ย หามาปลูกได้เลย เพราะราคาคืนสู่สามัญแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย อย่างแม่ดอลล่าเนี่ย ทุ่มสุดตัวนะคะ ที่ซื้อบอนกระดาษด่างขาวมาต้นละ หนึ่งพัน บาท สามใบนะคะเพื่อน ตอนนี้ใบที่ติดมาจากร้านต้นไม้นี่ไม่มีแล้วนะคะ เป็นใบใหม่ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงมาเกือบสองเดือนแล้ว สวยงามค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ โตเร็ว นี่ค่ะ คุ้มค่ะ สุดคุ้มเลยนะคะ ยิ่งเขาให้หน่อมาเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ บอนกระดาษด่างขาวเนี่ยมีต้นที่สูงใหญ่เหมือนถุงเงินถุงทองเลยนะคะ สูงเป็นเม็ดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นแม่ของ อ่าต้นนี้นะคะ สูงใหญ่ค่ะ แล้ว อ่าเจ้าของ เขาก็เอาลงดินนะคะ เลี้ยงกลางแจ้งกลางแดดด้วยนะคะ โตได้ดี โตเร็วด้วยนะ ทีเนี้ยถ้าแม่ดอลล่าได้หน่อจากบอนกระดาษด่างขาวกระถางนี้นะคะ แม่ดอลล่าจะทดลองเลี้ยงแบบแดดร้อยสักหนึ่งหนึ่งหน่อนะคะ เพื่อนๆลองดูก่อนค่ะนะคะ ว่าเขาจะเจริญเติบโต ได้ แตกต่างกับต้นแม่ที่เลี้ยงแบบได้รับแดดเป็นช่วงๆหรือไม่นะคะ เพื่อนๆ นี่เลย นะคะ ช่วงนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ ร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนจะรอฝนนะคะ เพื่อนๆ ยังดีที่มีลมพัดมาโชยๆนะคะ การเลี้ยงต้นไม้แบบไม่มีโรงเรือนก็เขาก็จะได้สัมผัสกับอากาศกับดินน้ำลมไฟได้อย่างเต็มที่ เขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลยเพื่อนๆอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเลยนะคะ confirm ค่ะเลี้ยงง่ายค่ะ ทั้งบอนกระดาษด่างขาวบอนเลมอน ถุงเงินถุงทองนี่ง่ายมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายจริงๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ เลี้ยงยังไงก็โตนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ หรือต้นไม้อื่นๆ ประเภทอื่นๆ ที่สนใจก็ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ มือใหม่อย่างแม่ดอลล่ายังปลูกได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่ เคยปลูกต้นไม้มีประสบการณ์นี้รับรองค่ะ พุ่งรุ่งแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมการเจริญเติบโตของบอนกระดาษด่างขาว แบบเต็มๆเน้นๆสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
บริเวณรอบรอบของบอนกระดาษด่างขาวนี่ก็จะมีบอนเลมอนนะคะ แล้วก็จะมี ใบนาคนะคะเพื่อนๆ ใบนาคแล้วก็มี Song of India นะคะ Song of India แล้วก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะอะโวคาโดนะคะ บอนดำ Black Magic ใบเงินนะคะ แล้วแม่ดอลล่าเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกบอนเอ้ยไม่ใช่ปลูกบัวค่ะ <laughs> บัวแคระนะคะ อันนั้นก็บัวบัวอะไรนะ บัวไอ ถวายพระนะคะกำลังชำค่ะ เขาจะรอดหรือไม่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่ค่ะ ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ ต้นนี้ก็มีกับเขาด้วยนะคะ กินจนใบกล่นแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยมุมก็เป็นสดชื่นสดชื่นของบริเวณหน้าห้องพักนะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ห้ามนะ ห้าม ทำลายต้นไม้เข้าใจไหม เนี่ย ต้นนี้มันแพงเข้าใจไหม ห้ามทำลายต้นไม้